ต่ออีกข่าวหนึ่งครับ
ไปดูงานประกาศผลรางวัล Seed Award ดีกว่านะคะ ครั้งที่ 7 จัดขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็ผลปรากฏว่าสาวปามี่และก็คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คว้ารางวัลศิลปินสุดซี้ดไปครอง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 
นี่ฉลองกับปามี่ไงกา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 
ไอ้กลมๆไปไหนไอ้กลมๆอ่ะ
กา
บ้าเหรอนี่มันกระหังชัดๆกระหังกระหังกระหัง
กา แหม
ยังไง
อย่ามองมาอย่างนั้นสิ
เหรอ
เอาไปดูดีกว่านะครับ
อ่ะ เขาได้รับรางวัลจากผลโหวตจากแฟนเพลงทั่วประเทศเลยรวมไปถึงรางวัลอื่นๆ ใครนั้นจะเป็นผู้โชคดีแล้วก็มากความสามารถจนขนาดที่ได้รับรางวัลไปครองไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเวทีที่มอบรางวัลให้กับคนดนตรีเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วสำหรับเวที Seed Award ที่จัดโดยคลื่น 97.5 FM ของ Big Boss หนุ่มตุ้ยธีรพัฒน์เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งได้มีการประกาศรางวัลในสาขาต่างๆถึง 13 รางวัลณห้องบางกอกคอนเวนชั่นหอห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวโดยในปีนี้ผู้ที่ครองรางวัลศิลปินหญิงสุดซี้ดประจำปีเป็นของสาวปามี่ในขณะที่โตศักดิ์สิทธิ์ก็คว้ารางวัลศิลปินชายสุดซี้ดแห่งปี ด้านรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสุดซี้ดตกเป็นของต้น AF8 รางวัลศิลปินคู่และกลุ่มยอดเยี่ยมเป็นของหนุ่มๆวง Paradox ด้านหนุ่มนัทศักดาธรจากบ้าน AF ก็คว้ารางวัลศิลปินยอดนิยมสุดซี้ดประจำปี ส่วนวงร็อกคาเดฟบอดี้สแลมคว้ารางวัลศิลปินโชว์ยอดเยี่ยมสุดซี้ด ฟากนักร้องหน้าใหม่วัชราวลีเจ้าของเพลงดังอย่างลูกอมก็คว้ารางวัลศิลปินเล็กโซซีดไปได้ และรางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมตกเป็นของฟองเบียร์จากเพลงเธอยังค่ะ
ก็ขอบคุณทุกๆรางวัลที่มีได้ก็ มันเป็นเกียรติกับมี่กับการทำงานของมี่แล้วมันเป็นกำลังใจที่ดีที่มอบให้แล้วพอมองย้อนกลับไปหลายๆปีที่มี่ได้ นั่งคิดงานแล้วก็ทุ่มเทกับมันไปก็รู้สึกวันนี้มันคุ้มค่ามันหายเหนื่อยค่ะมันเป็นความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่กับมี่มากแต่รางวัลนี้มันเป็นการตอบแทนว่างานของมี่มันมีคุณค่าไปก็รู้สึกดีค่ะ
ตอนแรกก็คือไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นเราก็คือเดินขึ้นไปคนแรกนี่คือแบบเดินผิดเดินถูกเลยไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็ อย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ก็คือเหมือนแบบเราเองก็เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆแล้วก็ได้รางวัลตรงนี้มาก็รู้สึกภูมิใจมากๆครับดีใจมากมีความสุขมากครับหายเหนื่อยเลยครับก็งานที่ต่างตามทำมาแล้วก็เพลงที่เราไปร้องตามที่ต่างๆแล้วก็เหมือนแบบ งานอะไรหลายๆอย่างที่ทำมาก็คือหายเหนื่อยมากก็คือได้รางวัลตรงนี้มา
มาทางฟากนักร้องต่างประเทศกันบ้างซึ่งในปีนี้ศิลปินเอเชียนยอดนิยมแฟนเพลงชาวไทยพร้อมใจกันโหวตให้กับเก้าสาว Girls' Generation ในขณะที่สาวเคที่เพอร์รี่ก็พาอัลบั้ม Teenage Dream คว้ารางวัลศิลปินต่างประเทศยอดเยี่ยมสุดซี้ดไปได้ และสำหรับรางวัลที่เวที Seed Award ของมอบให้กับคนดนตรีมากคุณภาพ Seed Hall of Fame นั้นเป็นของโอมชาตรีคงสุวรรณนั่นเองค่ะ และสำหรับเกณฑ์การมอบรางวัลของเวทีนี้จะใช้คะแนนจากการโหวตของผู้ฟังทั่วประเทศ 100% ซึ่งบรรยากาศที่ผ่านมาก็มีศิลปินตบเท้ามาร่วมงานเดินพรมดำตามคอนเซปต์กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะก็ผ่านพ้นไปกับการประกาศรางวัลครั้งที่ 7 ของ Seed Awards
อือหือ
นะครับ ก็อาจจะมีครั้งที่ 8 9 10 ต่อไป
อ่าฮะ
ก็ตามเชียร์ตามลุ้นได้ศิลปินคนโปรดของคุณที่ออกใหม่กันทุกปีนะครับ
ก็เปลี่ยนอารมณ์ไปชมความสนุกสนานในงานประกาศรางวัลทางดนตรีของไทย ที่อยู่ในกระแสความสนใจของวัยรุ่นหนุ่มสาว อย่าง Seed Award กันค่ะ
เป็นอีกงานประกาศผลและมอบรางวัลทางดนตรีที่มีศิลปินหลากค่ายหลายสังกัดตบเท้าร่วมงาน แถมยังสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นโชว์แบบสุดมันสุดซี้ดกันอย่างคึกคักเลยนะคะสำหรับงานประกาศรางวัล Seed Award ครั้งที่ 7 ของคลื่นวิทยุขวัญใจวัยรุ่นวัยมัน 97.5 Seed FM ซึ่งตัดสินจากผลโหวตของผู้ฟังทั่วประเทศ โดยปีนี้ก็แจกกันทั้งสิ้น 12 รางวัล โดยรางวัลสำคัญสำคัญอย่างศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมปีนี้ก็ได้แก่ เจ้าของตำแหน่งแชมป์นักล่าฝันคนล่าสุดต้น AF8 ส่วนรางวัลศิลปินชายหญิงยอดเยี่ยมนั้น ตกเป็นของนักร้องนักเปียโนหนุ่มมากฝีมือโตศักดิ์สิทธิ์กับนักร้องสาวมาเซอร์ปามี่ ด้านวงร็อกฝีมือคุณภาพพาราดอกก็คว้ารางวัลศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยมไปครองค่ะ แต่ที่เกินความคาดหมายแบบสุดๆ ก็ต้องรางวัลเพลงยอดนิยมอย่างเพลงคำไหน ของหนุ่มรุจเดอะสตาร์และศิลปินยอดนิยมที่ตกเป็นของหนุ่มนัท AF4 นอกจากนั้นในปีนี้ยังมีรางวัลพิเศษที่มอบให้กับศิลปินหน้าใหม่เบอร์เล็ก ซึ่งมีผลงานโดดเด่นโดนใจผู้ฟัง อย่างรางวัลเล็กโซซีดซึ่งศิลปินอิสระหน้าใหม่วงวัชรวลี เจ้าของเพลงฮิตความหมายดีอย่างลูกอมและร่มสีเทาคว้าไปได้ค่ะ รวมถึงรางวัลเกียรติยศ Seed Hall of Fame ที่มอบให้กับศิลปินที่ประสบความสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินหลาย ๆ คน ซึ่งปีนี้มอบให้กับนักดนตรีและนักแต่งเพลงมากฝีมือโอมชาตรีคงสุวรรณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลทางดนตรีที่มีศิลปินมากหน้าหลากค่ายต่างสังกัด ตบเท้าเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง กับงานประกาศผลรางวัล Seed Award ครั้งที่ 7 หลังจากที่มีการคัดเลือกศิลปินและเพลงฮิตที่เปิดบนหน้าปัดวิทยุอย่าง Seed 97.5 FM มากที่สุด จนได้ผู้เข้ารอบมาเข้าชิงรางวัลจำนวนทั้งสิ้น 12 สาขา ล่าสุดมีการมอบรางวัลให้แก่ศิลปินสาขาต่างๆ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เริ่มต้นด้วยรางวัลใหญ่ของงานอย่างเพลงยอดนิยมสุดซี้ดประจำปี ตกเป็นของเพลงคำไหน รางวัลศิลปินชายยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร รางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี ตามคาดกับศิลปินสาวมาดเซอร์ปามี่อีฟปานเจริญ ที่ปีนี้หอบกระเป๋ามาขนรางวัลกลับบ้าน รางวัลศิลปินคู่และกลุ่มยอดนิยมสุดซี้ดประจำปี ศิลปินวงพาราดอกกับรางวัล Daydreamer รางวัลศิลปินโชว์ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี ศิลปินวงบอดี้สแลมที่งานนี้ไม่สามารถมารับรางวัลเองได้ เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปแสดงคอนเสิร์ตแสงสุดท้าย World Tour ที่ออสเตรเลียครับ ต่อกันด้วยรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี ตกเป็นของศิลปินจากแชมป์คนล่าสุดจากบ้าน AF8 ต้นธนสิทธิ์จตุรภุกซึ่งรางวัลนี้ก็ถือเป็นรางวัลแรกในชีวิต งานนี้เขาก็เลยออกอาการตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกเมื่อขึ้นอยู่บนเวทีครับ รางวัลเล็กโซซีดที่มอบให้กับศิลปินเบอร์ไม่ใหญ่แต่ใหม่สดซีดรางวัลนี้เป็นของวงที่มีเพลงฮิตสุดหวาน ลูกอม วงวัชราวลีครับ
โอ้ก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ ก็แค่ได้มางานนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้ว เป็นเกียรติมาก เดี๋ยวสิ้นปีนี้ฮะ ได้ฟังเต็มอัลบั้มครับ แล้วก็ซิงเกิลหน้าเร็วๆนี้ฮะ ครับผม น่าจะคงหวานๆอยู่ฮะ ยังหวานอยู่
รางวัลมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี เป็นมิวสิกวิดีโอเพลง รักเราของ Squid Animal ที่กำกับโดยชัยยะณรงค์แต้มพงศ์ รางวัลโปรดิวเซอร์ยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี เป็นของปฏิเวศอุทัยเฉลิมในเพลงเธอยัง รางวัลพิเศษ Hall of Fame มอบให้แก่กีตาร์ฮีโร่โอมชาตรีคงสุวรรณซึ่งรางวัลนี้มีผู้บริหารคลื่นซีดอย่างตุ้ยธีรพัฒน์มาประกาศชื่อด้วยตนเอง รางวัลศิลปินต่างประเทศยอดนิยมสุดซี้ดประจำปี ได้แก่เคที่เพอร์รี่อัลบั้ม Teenage Dream และที่พิเศษสุดที่ถึงแม้เจ้าตัวจะไม่มา เธอก็ฝากคลิปวิดีโอขอบคุณแฟนคลับชาวไทยมาด้วยล่ะครับ และรางวัลศิลปินเอเชียนยอดนิยมสุดซี้ดประจำปี ตกเป็นของเก้าสาวสุดฮอต Girls' Generation เช่นเดียวกันที่พวกเธอก็ได้ฝากคำขอบคุณผ่านมาทาง VTR ครับ งานนี้นอกจากจะเป็นการประกาศผลรางวัลมากมายแล้ว โชว์ต่างๆของงานก็พิเศษสุด เพราะแต่ละค่ายเขาก็ขนศิลปินมาขึ้นโชว์ของบนเวทีกันเพียบเลยแหละครับ
Seed Award นี่เขาจัดแล้วมีการแสดงมันๆทุกปีเลยครับ
ใช่ค่ะ เอาใจไวโจจริง ๆ เลยนะคะ
แต่งหน้าเสื้อผ้าหน้าผมอายไลเนอร์ถุงน่องเพียบเลย ประเดิมกันที่แก๊งศิลปินสุดหล่อนะคะนำโดยกอล์ฟพิชยะ
โอ้โห
นี่ใส่แว่นแบบเลดี้กาก้ามาเลย
ใช
แล้วมองเห็นไหมอ่ะ
่
เห็น
เห็นน่ะเนาะ
เห็นช่วงดำเห็น
เขาซื้อที่
ชิน
หนุ่มชินชินวุฒิใส่แว่นสีชา
บูดาเปสต์
บูดาเปสต์กับกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ นี่
นี่อะไรอ่ะ
แมวป่าขยี้ใจชาย
ใครอ่ะ
หนุ่มปักเดี๋ยวก่อนนะ นี่ใครตุ้ยตุ้ยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปักอาเร่
เป้อารักษ์นะคะ แล้วก็มีสามหนุ่มกับสาวรุกี้บีบี
นี่เนแจ
เนโกะจัม
ม
นี่เนโกะจัมป่ะไม่ใช่
ไม่ได้ผ่านไปแล้ว
ไม่ผ่านไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
นี่นิวจิ๋ว ลิปตา
นี่ลิปตา
ลิปตา
อันนี้เป็นโตะ
นี่คุณสแตม
ไม่ใช่เป็นโต เป็นโตเป็นข้าวกล่องค่ะโตศักดิ์สิทธิ์
โต
Singular Plural
โอ้ย
เอกพจน์ผู้พจน์ก็มา
เออ
ดิฉันอ่านไม่ทันว้ายที่สองพระดอกน่ากลัวมากเหมือนสวัสดีค่ะคุณป้างกาบ
เออ
พระดอกคุณบุรินทร์
โอ้ยคุณบุรินทร์ถ่ายรูปสวย
เกือบลืมไปแล้วว่าเราเคยรักกัน
ฮะ
เพลงของเขาก็
เพลงเขา
อ๋อตกใจ
พูดเนื้อเพลง
นี่อะไรครับ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อทำท่าคันปากเลยนะ
อ๋อ
นี่คือวง3.50
3.50 บาท
บาท
ไม่ตอนแรกนึกว่าพี่น้องสินเจริญเปลี่ยนแนว
ไม่ใช่ครับ
ลุคเขาดูแบบว่าหน้าคล้ายๆกัน
นี่คนคนนี้เขาอยู่เวิร์กพอยต์ไง
ดิฉันเกรงว่าถ้าสินเจริญ
วง 3.50 บาท
ใส่ชุดเมื่อกี้คงจะอีเวนต์น้อยลง ขอให้สินเจริญเป็นดอกๆไว้ก่อน
เออเนาะ
เมื่อกี้คือวง3.50 บาทเขาแรปให้ฟังเรียบร้อยแล้ว